สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันชาแนลนะ วันนี้ซาร่าอยู่เกาะกูดนะเพื่อนๆเดี๋ยวซาร่าจะทำบรรยากาศให้ให้ดูเกาะกูดนะ พอดีมาถึงตอน ตอนบ่ายๆเกือบเย็นละ ซาร่าก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพอดีเหนื่อยด้วยเนาะ มาเรามาดูเกาะกูดยามค่ำคืนกัน ยามหัวค่ำนะว่ามีอะไรบ้างเนาะ ป่ะป่ะเราจะพามาดูกันนะ อันนี้นะเรามาเที่ยวนะเราก็ต้องมีของนี่ก่อนนะ เนาะนี่สวยไหมเอ่ยยามค่ำคืน เนาะ นี่คาบาน่านะจ๊ะ คาบาน่านะจ๊ะ นี่ สวยไหม นี่นี่นี่ ยามค่ำคืนนะคะ นี่นี่ นี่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  เรามาดูภาพกว้างๆกันนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ำคืนนะคะ นี่นี่ตรงนี้ที่นวดนะ โอ้โห นะ เราพามาดูที่คาบาน่าเกาะกูดนะจ๊ะ เนาะ นี่ แสงไฟ นี่นี่ นี่ตรงนี้ restaurant นะคะ restaurant นะจ๊ะ นี่มากันได้นะราคาย่อมเยาไม่แพงด้วย เนอะคาบาน่านะจ๊ะเกาะกูดค่ะ เนาะ มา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  ดูกันมีอะไรบ้างเนาะ นี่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  นี่ นี่ตอนนี้เขากำลังจะกินข้าวกันนะเพื่อนๆนี่ต้นมะพร้าวสูงไหม สูงนะคะ นี่ นี่ ที่เกาะกูดนะจ๊ะอืม นี่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว นี่ประดับไฟแสงสีสวยไหมคะ อืม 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 นี่ คาบาน่านะจ๊ะ อืม นี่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  ไฟแสงสีนะจ๊ะ อ่าฮะ สุดยอดเลย ยามค่ำคืนนะคะ นี่มีซุ้มนี่ด้วย มีซุ้มนี่ให้ด้วยนะคะ นี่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  คาบาน่า นะคะ อืม นี่ ที่ถ่ายนะคะ นี่ ใครจะมางานแต่งงานก็ได้นะจ๊ะ นี่นี่นี่ นี่ สวยงามนะคะ สวยงามตามเรื่องนะ นี่นี่นี่ทำซุ้มนี่ด้วยนะคะ นี่นี่นี่ด้านนะคะ มาถ่ายรูปอันนี้มีบาร์นะ นี่ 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 คาบาน่านะคะ เกาะกูดจ้าเกาะกูด นี่บรรยากาศยามค่ำนะ หัวค่ำนะคะ มีเพลงหน่อยเนาะ นี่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  นี่สวยงามนะ ยามค่ำคืนนะคะ เรามาให้ดูนะคะ นี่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  คนก็นั่งทานข้าวกันนะ ครอบครัวครอบครัวจ้า เนาะ นี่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 
ดอกมันมีคนยุแย่
นี่ปูเสฉวนนะจ๊ะ
เทียม
นี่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  เขาเดินนะคะ
อาภาพรเนี่ย คนยุแย่
นี่
คนยุแย่ก็ไอ้ร้อยเอกเกษตรกิ่งแย้มนี่
เนาะ ปูเสฉวนมาฝากนะคะ
วง
ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ อันนี้โรงแรมอีกที่หนึ่งนะ ติดติดกันนะคะ นี่ยามค่ำคืนนะ ค่ำคืนนะคะ มืดไปหน่อยเนาะ อันนู้นสะพาน เราให้มาดูค่ำคืนนี่นะ อันนี้ที่คาบาน่าที่เราอยู่นะคะ อืม นี่ ดู เราจะพามาดูปูเสฉวนกันนะเพื่อนๆ ดูซิทางนี้มีไหมเอ่ย เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแล้วนะ นี่ มีไหมเอ่ย ว่า มีเจอตัวเดียว เขายังไม่ดึกนะ นี
แม่ก็ไม่ไป
่ นี่นี่นี่ปูปูปูเสฉวนนะจ๊ะ
พวกเราก็อยู่กับแม่หนึ่งไปเรียนโรงเรียนให้ใครเลย ปีปีกว่ามัน
นะคะ นี่ เดิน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  เดินดัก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 
ปูคำดียังติดใจ ปูคำดียังติดใจน่ะลูกใครลูกประเทืองเหรอแฟนพ่ออีกปู
อืม วอก ฮัลโหล
ก็ดังอยู่โรงเรียน
ใช่ไหมไม่ใช่
วัดน่ะ
นี่จ้ายามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืนจ้า ยามค่ำคืนค่ะ นี่นี่นี่ให้ดูเนาะ นี่ ตรงที่เรานั่งอ่ะ นี่ร้านอาหารนะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ ดูดูดู นี่ที่คาบาน่านะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เขารีบ เขาจัดตอนเช้านะ อาหารเช้านะจ๊ะ นี่ นี่ เรามองไปข้างนอกนะ จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่ คาบาน่าจะคาบาน่า คาบาน่านะคะ นี่ ที่โรงแรมเราอยู่นะ ขอถ่ายนี่นะ นี่อาหาร
ค่ะ
อันนี้ผักผัดอะไรนะ
ผัดกะหล่ำปีน้ำปลา
กะหล่ำปีน้ำปลา โอ้โห
ค่ะ
น่ากินนะจ๊ะ
กะหล่ำปีน้ำปลาค่ะ
นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหน้าที่รับแขกนะ โอ้ ดูสิ ต้นไม้สวยๆนะคะ นี่ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสจ้า นี่นะคาบาน่านะจ๊ะ นี่ นี่ คุณยืนทั้งวันเหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหมคะ เออ มายินดีต้อนรับ welcome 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 มาพักได้นะ บรรยากาศดีอาหารอร่อย เจ้าของใจดีด้วยนะคะ นี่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  นี่ นี่สนามเด็กเล่นก็มีนะจ๊ะ นี่ อันนี้ต้นไม้จริงนะคะ โอ้ ต้นจริงหรือเปล่าเนาะ โอ้ ต้นปลอมนะคะ ต้นพลาสติกนะจ๊ะ นี่นี่เขาให้สำหรับเด็กมาเล่นนะ อ่าฮะ ใครมีลูกมีหลานมาเล่นได้เนาะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่งเนาะ ของคาบาน่านะคะ นี่ นี่ นะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากคลิปเท่านี้แล้วกันนะ ยามค่ำคืนนะ ของคาบาน่านะคะ ซาร่ามาฝากให้ดูนะ ถึงเกาะกูดแล้วจ้า bye bye ค่ะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย